Hello student สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับคุณครูสุรีรัตน์กันนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้ประโยคถามตอบข้อมูลส่วนบุคคลกันนะคะ Asking and giving personal information มาดูตัวอย่างประโยคนะคะ ใช้ถามทั่วๆไป ประโยคแรกใช้ในการถามชื่อ What is your name? What is your name? My name is สุรี My name is สุรี เด็กๆ ลองมาอ่านตามคุณครูนะคะ What is your name? My name is และตามด้วยชื่อของตนเองเลยค่ะ ประโยคต่อมานะคะ How do you spell it? How do you spell it? S U R E E S U R E E ประโยคนี้ใช้ในการถาม ถ้าเราฟังไม่ชัด บอกให้เขาสะกดคำให้นะคะ เราจะถามว่า How do you spell it? อ่าลองฝึกดูนะคะ มาดูประโยคต่อไปเลยค่ะ Where are you from? Where are you from? I'm from ปราจีนบุรี ประโยคนี้นะคะ ใช้ถามว่ามาจากที่ไหน ประโยคต่อมาเลยนะคะ ถ้านักเรียนอยากรู้ว่าเพื่อนๆของเราพักอยู่ที่ไหน เราจะถามว่า Where do you live? Where do you live? I live in ประชาอุทิศอ่านักเรียนลองฝึกตามนะคะ ประโยคต่อมาเลยค่ะ How old are you? How old are you? I'm twelve years old. I'm twelve years old. ประโยคนี้ใช้ในการถามตอบเกี่ยวกับอายุนะคะ ประโยคต่อไป ถ้าเราอยากรู้เบอร์โทรศัพท์ เราจะถามว่า What is your telephone number? What is your telephone number? แต่วิธีการตอบนะคะ การตอบตัวเลขให้เด็กๆอ่านทีละตัว เช่น My telephone number is zero nine zero nine nine eight six five nine four ต่อไป ถ้าเราอยากรู้ว่างานอดิเรกหรือกิจกรรมยามว่างที่เพื่อนๆของเราชอบทำคืออะไร นึกออกไหมคะ ถ้านึกไม่ออกคุณครูมีตัวอย่างงานอดิเรกหรือ hobby ให้ดูนะคะ Watching television, fishing, swimming, Playing computer game, cooking, listening to music อ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ วิธีการถาม เราจะถามว่า What is your hobby? What is your hobby? My hobby is cooking. อ่ะลองฝึกตอบถามตอบดูนะคะ ประโยคต่อมา ถ้าอยากทราบว่าเพื่อนเราชอบอาหารอะไรนะ นึกคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารออกไหมคะ คุณครูมีตัวอย่าง คุณครูเลือกที่คุณครูชอบมาเลยนะ เช่น Crab meat fried rice อันนี้คือข้าวผัดปู Noodle noodle ก๋วยเตี๋ยวนะคะ พิซซ่า พิซซ่า ต้มยำกุ้ง Hamburger hamburger Papaya salad Papaya salad อันนี้เป็นตัวอย่างคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารนะคะ คราวนี้เรามาถามประโยคกันค่ะ What food do you like? What food do you like? I like noodle. I like noodle. ประโยคต่อมาเลยค่ะ ถามเกี่ยวกับผลไม้นะคะ Fruit fruit คำศัพท์เกี่ยวกับ fruit ครูเข้าใจว่านักเรียนน่าจะจำได้หลายคำ แต่ครูก็มีตัวอย่างมาให้ดูนะคะ นักเรียนดูในจอเลยค่ะ จะมีตัวอย่างให้ วิธีการถามนะคะ What fruit do you like? What fruit do you like? I like durian. ลองฝึกพูดนะคะ ต่อมาค่ะ Religion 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 แปลว่าศาสนานะคะ วิธีการถาม What is your religion? What is your religion? I am Buddhism. I am Buddhism. อ่ะ นับถือศาสนาพุทธนะคะ เราก็ตอบไป ประโยคต่อมา ถ้าอยากทราบเกี่ยวกับสัญชาติหรือเชื้อชาติ มาลองทบทวนนิดนึงนะคะ ดูจากจอภาพประกอบเลยค่ะ Country แปลว่าประเทศ Nationality แปลว่าสัญชาติหรือเชื้อชาติ ส่วนประโยคเราจะใช้คำถามถามว่า What is your nationality? What is your nationality? I am Thai. I am Thai. The last sentence ประโยคสุดท้ายสำหรับครั้งนี้นะคะ When is your birthday? When is your birthday? My birthday is April ninth. My birthday is April ninth. อ้ออย่าลืมนะ การบอกวันที่เราใช้เลขบอกลำดับที่ ordinal number ordinal number ไม่ใช่จำนวนนับนะคะ cardinal number อย่าลืมทบทวนกันนะ และมีแบบฝึกให้ลองฝึกจับคู่ประโยคบทสนทนาท้ายวิดีโอนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย